ใครที่กำลังมองหาบ้านที่ไม่ใช่แค่บ้าน แต่เป็นบ้านคาเฟ่โฮมสไตล์หลังนี้คือคำตอบค่ะ บ้านขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ มีห้องครัวแยก
พื้นที่ห้องโถงกว้าง มีประตูหน้าต่างเปิดรับลม และเพดานสูงโปร่ง เป็นห้องโถงที่ให้ความรู้สึกอบอุ่น ทำให้หัวใจยิ้มได้ทุกครั้งที่ก้าวเข้ามา ห้องน้ำหลักเชื่อมต่อกับห้องนอนใหญ่ให้ความเป็นส่วนตัว ห้องน้ำสองอยู่ใกล้กับพื้นที่นั่งเล่น เผื่อแขกหรือคนในบ้านใช้งานสะดวก
ห้องครัวแยกเป็นสัดส่วนไร้กลิ่นอาหารรบกวน
ครัวแยกเป็นสัดส่วน กลิ่นไม่รบกวนพื้นที่อื่นๆ หน้าต่างระบายอากาศกว้างๆ เปิดรับลมให้ครัวไม่อับ
บริเวณโต๊ะทานข้าว มองเห็นวิวสวนข้างบ้าน สดชื่นสบายตามากๆค่ะ
มุมสวนเล็กๆข้างบ้าน แต่ความสุขไม่เล็กเลย มุมโปรดนั่งจิบกาแฟยามเช้า หรือชวนเพื่อนมานั่งเมาส์ปาร์ตี้เบาๆก็ดีนะ
จากราคา สองจุดสามเก้า ล้าน เราไม่ขาย ลดให้เลย สองแสน บาท เหลือเพียงแค่ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น ฟรีค่าโอนของแถมอีกเพียบ
Wow.
บ้านสวยคาเฟ่สไตล์ พร้อมอยู่พร้อมโอน สนใจติดต่อหนิง ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้า สอง สาม สอง สี่ หรือค้นหาที่เปิดบ้านกับหนิง แล้วมาเจอกันนะคะ
Location ดีใช้ชีวิตง่าย ใกล้โรงพยาบาลวารินชำราบแค่ไม่กี่นาที บิ๊กซีก็ใกล้ หรือออกมาก็เจอเซเว่น มีของกินของใช้ครบ และถ้าจะเข้าเมืองไปเซ็นทรัลก็แค่ สิบ นาทีเอง